สวัสดีค่ะ พบกันที่ 11 12 นะคะ วันนี้เราจะมาดูรถนะคะ เป็น Toyota Fortuner ตัวนี้จะเป็นปี 14 แท้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าแชมป์นะคะ ตัวนี้รายละเอียดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าใหญ่ ๆ ของ Toyota เลยนะคะ โลโก้ Toyota ก็ยังอยู่ ตัวนี้จะเป็นจะมีจมูกนะคะ จมูกก็คืออินเตอร์คูลเลอร์จะเป็นตัวเครื่อง 3,000 ดีเซล ตัวนี้จะเป็นขับ 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายพอดีเลยก่อนที่จะเปลี่ยนโฉม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันก่อน ตัวนี้จะเป็นไฟนะคะ ไฟ LED นะคะส่องสว่าง แล้วก็ไฟตัดหมอกมีนะคะ สเกิร์ตหน้านะคะ แล้วรายละเอียดเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุก ตัวกระจกมองข้างจะสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ แต่เรารายละเอียด ตัวนี้ก็เป็นประตูเปิดจะเป็นโครเมียมนะคะ สีขาว ตัวนี้ปี 14 แท้นะคะ 14 แท้ก็คือจะเป็นภายในดำนะคะ ภายในดำของตัวรถ ตัวนี้รายละเอียดก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้าปรับนะคะ ตัวนี้เรามาดูข้างในกันก่อน นะคะ ข้างในตัวนี้จะเป็นตัวขับ 2 เป็น Navigator นะคะ สามารถรับโทรศัพท์ภายในรถนะคะ ตัวนี้ตั้งค่า นะคะ แล้วก็มี Bluetooth นะคะ ค้นหา อันนี้ใช้นี้ได้เลยเราค้นหานี่อันนี้จะติดมาจากศูนย์เลยนะคะ ลายไม้ก็จะเป็นลายไม้สีเทาออกดำๆนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์ Digital นะคะ ตัวรถ นะคะ พวงมาลัยสามก้าน พวงมาลัยนะของโตต้านะคะ ตามนี้เลย สามารถรับโทรศัพท์ในรถได้ ตัวนี้ก็สามารถใช้ cruise นะคะ cruise กำหนดระยะกิโลได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นขับ2เครื่อง 3,000 นะคะ รถเข้าศูนย์ตรงตามระยะนะคะ เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณตามนี้เลยนะคะ ไมล์มองอาจจะดูเยอะหน่อย แต่รถเข้าศูนย์ตรงนะคะ ตามนี้เลย นะคะ รายละเอียด ภายในสีดำหลังคาค่อนข้างจะสะอาดนะคะ หลังคารถ นะแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ราวแล้วนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ ไฟติดทุกดวงเลย ทุกดวง อันนี้กระจกนี่เจ้าของนี่เขาใส่มาเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นกล้องหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ แอร์เย็นแอร์ค่อนข้างจะเย็นเลย ภายในสะอาด ตัวนี้สีดำค่อนข้างจะหายากนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นปี 14 ภายในดำ นะเดี๋ยวสะอาดเลย ไม่ช้ำเลยนะคะ ถึงไมล์จะเยอะแต่ภายในไม่ช้ำนะคะ ตัวเบาะตัวอะไร วิ่งทางไกลซะส่วนใหญ่ ดูจากตรงไหนปี 14 แท้ ดูจากสาย belt ได้เลยนะคะ สาย belt เขาก็จะมีตัวโค้ดขึ้นเลย 14 นะคะ โค้ดขึ้น 14 ขยับให้ดูนะ 14 ลองดูเนาะ 14 มันจะขึ้น 14 เลย โอเคนะคะตัวนี้ สีขาวออกสีขาวมุกมีแหลกหลังคามีบันไดขึ้นลงสบายจะเป็นของโตโยต้าเลยนะคะตัวยางนะคะยางของตัวนี้จะเป็นมิชลินนะคะดอกยางเต็มๆเลยนะคะล้อแม็กเดิมนะคะของโตโยต้าไม่มีการเปลี่ยนแม็กมานะคะตัวนี้ยางจะเป็นตัวยางปี20นะคะเดี๋ยวขอดูยางนิดนึงก่อน20มันจะขึ้นโค้ด20เลย20นะคะสัปดาห์ที่11นะคะตัวนี้ดอกเต็มๆเลย ซุ้มล้ออะไรไม่มีสนิมนะคะ ไม่มีสนิมเลย เดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงตัวข้างหลังกันนะคะตัวข้างหลังตัวนี้นะคะเขาก็จะมีชุดแต่งนะคะเขาเรียกกันรอยนะคะตัวนี้จะเป็นกันรอยเวลาเราเปิดท้ายขนของขึ้นกระเป๋า แล้วก็มันจะมีระบบ VSC นะคะตัวกันลื่นนะคะตัวนี้ เรามาดูข้างหลัง ภายในนะคะค่อนข้างจะสะอาดตัวรถ จะเป็นสีดำ สีดำปกติค่อนข้างก็จะหายากอยู่แล้วนะตัวนี้ ก็จะพับเก็บยกใส่ของค่อนข้าง เยอะเลยนะคะค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ก็จะเกี่ยวได้อยู่ค่ะเดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวกันอีกทีนึงแล้วก็ตัวนี้เขาใส่พรมนะคะพรมดักฝุ่นมาด้วยนะคะจากเจ้าของเบาะสามารถพับได้ทั้งสองข้างเลยนะคะ แม่แรงนะคะยางอะไหล่นะคะตัวนี้มีครบนะคะไม่มีการใช้งานเลย รถตรงศูนย์นะคะคันนี้กุญแจนะคะกุญแจมีสองดอกให้เลยนะคะตัวนี้ ฟิล์มก็ตัวนี้ฟิล์มเขาก็จะติดมาก็จะออกจะสีออกดำๆหน่อยนะคะแต่ก็ไม่ได้ดำมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 3,000 D4D V V S V VN Turbo นะคะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ท้ายสวยแต่มีเก็บสีไหมมีเก็บปกตินะเก็บปกติเลย ดอกยางเต็มทั้ง4ล้อเลยนะคะมิชลินทั้ง4ล้อเลยดอกยาง ยางยังแบบดอกเต็มๆนุ่มๆเลย ตัวเบาะก็สามารถขยับขึ้นขยับลงได้นะคะเผื่อใคร จะนั่งขึ้นข้างหลังก็ได้นะคะก็จะพับได้สุดอยู่เหมือนกันเด็กขึ้นได้นั่งสบายเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันก่อนรถเดิมไหมจริงๆอ่ะคือ Fortuner เขาส่วนใหญ่เขาจะวิ่งทางไกลกันมากกว่าช่วงอาจจะเอาลุยๆหน่อยเนี่ยตะเข็บอาร์คเดิมหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นกล้องเดินสายเขานะคะ เนี่ยเดิมเดิมเดิมเลยน็อตเดิมเลยไล่มาได้เลย นะคะ เนี่ย ตรงประตูก็ตะเข็บเดิม แผงประตูสะอาดไม่มีรอยไม่มีเด็กเล็กนะคะ เนี่ย น็อตเนี่ยน็อตไม่ขยับเลย ดูก่อน บันไดขึ้นลงสบายสะอาดตัวรถ แอร์ค่อนข้างจะเย็นเลยคันนี้ เราดูฝั่งนี้ก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆรถอะอยากให้ดูทุกประตูเลยอะแต่ว่ามันแกะค่อนข้างจะยากแต่รถมันไม่ได้ทำสีมาไงคะมันก็เลยแกะยากนิดนึง เดี๋ยวเราดูน็อตก็ได้ ถ้าเราแกะไม่ได้เราก็ดูน็อตพ่นน็อตอะไรเดิมไหม โลโก้โค้ดกระจกของโตต้าก็อยู่นะคะ ทั้ง4บานเลยข้างหน้าด้วย ก็ยังอยู่ครบ อันนี้คือมันจะได้ปี 14 แท้เลยนะคะตามนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนนะคะว่าหน้าเนอร์สวยไหม ถ้ากลัวการกินน้ำมันนะคะตัวนี้มันจะเป็นเครื่อง 3,000 เดินทางไกลดีไม่จำเป็นต้องใช้ขับ 4 ก็ได้เพราะตัวเครื่องค่อนข้างจะยกสูงอยู่แล้วนะคะการเปลี่ยนของอะไหล่ตัวรถนะคะ อันนี้ไม่เยอะจริงแต่เข้าศูนย์ตรงสายพานทัมมิ่งมีการเปลี่ยนแล้วนะคะ หน้าสวยนะคะโค้ดคานของโตต้าก็ยังอยู่ นะคะแผงแอร์ก็คือแผงแอร์เดิมนะแผงแอร์ก็ไม่ได้เปลี่ยนมานะคะ แก้มนะคะ แก้มน็อตก็ไม่ได้ขยับนะคะหัวน็อตดูได้เลย เพจตัวรถก็ไม่มีการไขการแกะทำสีนะคะ ฝากระโปรงเดิมก็ยังอยู่นะคะโลโก้โตต้ายังอยู่จิกพลาสติกอย่างนี้จิกเข้าก็คือตัวจิกเข้าอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวยางซีมาจากศูนย์นะคะน็อตก็ไม่ได้ขยับ ตอนนี้รถค่อนข้างสวยๆจะค่อนข้างจะหายากหน่อยนะคะ Toyota Fortuner ปี 14 ราคาตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 648,000 สนใจติดต่อนิดได้นะคะหรือต่างจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะหรือกรุงเทพก็ได้เงื่อนไขก็คือถ้าลูกค้ามีประวัติหรือมีเครดิตสามารถจัดได้เยอะหรือจัดได้เต็มหรือดอกเบี้ยอาจจะเริ่มต้นอยู่ที่2 บาทกว่าได้นะคะตัวนี้ เดี๋ยวเราจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ